สวัสดีครับ ผมแอนฟอร์ดครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมารีวิว Ford Everest และ Everest คันที่ผมนำมารีวิววันนี้ เป็น Everest รุ่นสปอร์ตบวกแพ็กเกจเสริมนะครับ แพ็กเกจเสริมตัวนี้เพิ่มเติมในส่วนของระบบความปลอดภัย รถคันนี้ราคาจำหน่ายจะอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทครับ ส่วนคันนี้มากับสีพิเศษคือสีขาวมุก ราคาจะเพิ่มจากตัวรถอีก หนึ่งหมื่นสองพัน บาทครับ รายละเอียดต่างๆของตัวรถรวมถึงการตกแต่งของตัวรถเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันเลยครับ Everest คันนี้นะครับ คอนเซปต์ของเขาก็คือการคุมโทนของสีนะครับ ให้ตัวรถเนี่ยเป็นสีขาวตัดด้วยสีดำเงา เพื่อให้ตัวรถเนี่ยดู clean และก็ดูมีความเป็นสปอร์ตลงตัวมากที่สุดนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันจากในส่วนของด้านหน้ารถครับ ด้านหน้ารถครับ ตัวนี้ผมเปลี่ยนกระจังหน้าให้ใหม่มาเป็นกระจังหน้าของตัว VICTOR ซึ่งกระจังหน้าของตัว VICTOR ตัวนี้นะครับจะเป็นกระจังหน้าแบบสีดำเงาครับ กระจังหน้านะครับจะเป็นแบบซีกนะครับทำให้ด้านหน้าเนี่ยดูดุดันมากยิ่งขึ้น ตัวกระจังหน้าจะมาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี ด้านบนของกระจังหน้าและก็ด้านข้างนะครับ ตัวนี้นะครับลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าอยากได้ตัวไฟ แอล อี ดี สีอะไรครับ นอกเหนือจากนั้นนะครับ ตรงกลางของกระจังหน้านะครับเขายังมาพร้อมกับโลโก้ม้ามัสแตงนะครับ อันนี้ลูกค้าเลือกมาเองเลยนะครับ ว่าขอม้ามัสแตงที่เป็นสีเงินนะครับ นอกเหนือจากนั้นนะครับที่ด้านบนนะครับ ตรงฝากระโปรงจะมีอะคริลิกตัวหนังสือคำว่า Wildtrak อันนี้ผมติดเพิ่มเติมให้ Everest ตอนนี้นะครับจะไม่ได้มีตัวอะคริลิกมาให้แล้วนะครับ ดังนั้นลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าจะติดหรือไม่ติดก็ได้นะครับ และถ้าจะติดนะครับก็จะติดเป็นคำว่า Wildtrak หรือคำว่า Everest อันนี้ก็เลือกได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ แพ็กเกจเสริมที่เราเพิ่มนะครับที่มีกล้องด้านหน้านะครับ นอกเหนือจากนั้นเนี่ยยังได้กล้องสามร้อยหกสิบองศา มี blind spot นะครับ ตัวนี้นะครับมีให้ครบเลยนะฮะ มี Adaptive Cruise Control ที่เป็น Stop and Go ถึงจุดหยุดนิ่ง ถัดมาครับในส่วนของไฟหน้าครับ ไฟหน้าตัวนี้เป็นไฟ แอล อี ดี รูปทรง C-clamp ที่ให้ลำแสงสีขาวครับ ไฟปรับให้สูงต่ำแบบอัตโนมัติ นอกเหนือจากนั้นนะครับ ตัวไฟหน้าผมได้ติดชุดครอบไฟหน้าแบบสีดำเงาทำให้ไฟหน้าดูมีมิติมากยิ่งขึ้นครับ เพิ่มเติมนะครับในส่วนของตรงกระจังหน้านะครับ ตัวนี้นะครับ ด้านหลังของกระจังหน้าเขาจะมีตะแกรงเหล็กแบบรังผึ้งนะครับ ตัวนี้นอกจากเพิ่มความดุดันแล้วก็ช่วยป้องกันเศษหินเศษดินที่จะกระเด็นเข้ามาด้วยนะครับ เป็นการช่วยนะครับอีกระดับหนึ่งนะครับ เพิ่มความปลอดภัยครับ แล้วก็ตัว VICTOR นะครับ ตัวกระจังหน้าเนี่ยจะมีตัวป้ายติดเอาไว้ว่าเป็น VICTOR ในส่วนของตรงกันชนครับ ก็ติดชุดสเกิร์ตของตัว VICTOR ครับ เป็นชุดสเกิร์ต VICTOR วี ทู นะครับ เป็นสีขาวตัดด้วยสีดำเงาเช่นเดียวกัน ตัวนี้จะเป็นงานครอบ แล้วเขาก็ครอบทับไปในส่วนของไฟตัดหมอกด้านหน้า ไฟตัดหมอกเอเวอเรสต์จะเป็นไฟ แอล อี ดี ให้ลำแสงสีขาว เว้นเว้าให้ในส่วนของเซ็นเซอร์ด้านหน้า สี่ จุดครับ Adaptive Cruise Control ของ Everest นะครับจะเป็น Stop and Go คือถึงจุดหยุดนิ่งเลยนะครับ รถคันหน้าเร็วเราเร็วตาม รถคันหน้าช้าเราช้าตามจนถึงจุดหยุดนิ่ง ตัวนี้นะครับจะมีการทำงานนะครับในส่วนของ Lane Centering และก็ Lane Keeping รักษารถให้อยู่ในช่องทาง และดึงกลับเมื่อรถออกนอกเลน ถ้ารถออกนอกเลนเนี่ยก็จะมีระบบสัญญาณเตือนนอกเหนือจากนั้นนะครับจะมีระบบเตือนกันชนด้านหน้ามาให้ด้วยนะครับ มีระบบเบรกให้อัตโนมัติ ด้านข้างนะครับติดตั้งคิ้วล้อนะครับของตัว VICTOR ขนาด หก นิ้วครับ VICTOR เขาจะเก็บงานด้วยขอบยางไม่มีการยิงซิลิโคนครับ แล้วก็ตัวนี้ไม่มีการเจาะตัวถังรถใช้ยึดด้วยรูน็อตเดิม คิ้วล้อจะมีให้เลือกนะครับแบบโป่งแล้วก็แบบเรียบ ไฮไลท์ของคันนี้นะครับก็คือการเปลี่ยนล้อแม็กนะฮะมาเป็นล้อแม็กขนาดขอบ ยี่สิบ นิ้วของ เอ เอ Vampire ลายเป็นลายแบบเขากวางนะครับตัวนี้นอกเหนือจากนั้นนะครับตัวนี้ลูกค้าเลือกยางมาเป็นยางของ Toyota Open Country นะครับยางเป็นยาง อาร์ ที นะครับเราจะได้ยางเนี่ยที่ดูใหญ่มากยิ่งขึ้นนะฮะดูดุดันมากยิ่งขึ้นดอกยางจะใหญ่นะครับ Everest จะได้ดิสเบรกสี่ล้อและคันนี้มีความพิเศษเบรกจะเป็นเบรก electric brake booster นะครับเป็นเบรกแบบไฟฟ้าครับโช้คเป็นแบบ monotube ซีรีส์ยางของคันนี้จะอยู่ สองเจ็ดห้า สิบห้า อาร์ ยี่สิบ ได้ซีรีส์ยางหน้ากว้างจากเดิมมีการเกาะถนนเพิ่มขึ้นครับ บันไดของ Everest นะครับของตัวสปอร์ตจะเป็นสีดำมาอยู่แล้วรวมถึงแก้มด้านข้างกระจกมองข้างตัวมือเปิดและก็ราวหลังคาจะเป็นสีดำมาอยู่แล้ว ผมเพิ่มเติมให้นะครับในส่วนของการ wrap สติกเกอร์นะครับหลังคาเป็นแบบสีดำเงาสติกเกอร์เป็นแบบเกรดเพชรสามารถฮิวตัวเองได้แล้วก็เพิ่มให้ในส่วนของคิ้วกันสาดข้างแล้วก็เบ้ารองมือเปิด เอเวอเรสต์สปอร์ตเนี่ยเขาจะมีคอนเซปต์ว่าเป็นสีดำมาอยู่แล้วเราก็ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมมากมายนะครับก็จะมีความเป็นสปอร์ตตัวนี้จะมีกล้องสามร้อยหกสิบองศามาให้นะครับที่ด้านข้างกระจกนะครับมีไฟ แอล อี ดี ที่ด้านล่างกระจกแล้วก็มีเตือนกันชนด้านข้างที่ผมบอกไปนะครับ blind spot เตือนกันเตือนด้านข้างนะครับจุดอับสายตาด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในรถกันต่อเลยมือเปิดเป็นแบบ Smart Entry นะครับ ภายในรถครับคุมโทนด้วยเบาะหนังสีดำนะครับ ด้ายดำเบาะเป็นลวดลายแบบสปอร์ตและ Everest Sport เนี่ยจะได้เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับมีระบบปรับดุลหลังให้ด้วยนะฮะตัวนี้ช่วยลดอาการเมื่อยล้าเบาะมีขนาดกว้าง พรมที่ผมปูให้เป็นพรมปูพื้นเข้ารูป ห้าดี นะครับรอบคันอันนี้ลูกค้าเลือกสีมาเป็นสีไวน์แดงตัดด้วยด้ายสีทองพรมก็จะมีให้ลูกค้าเลือกหลายสีครับ มาในส่วนของตรงนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของระบบไฟนะครับไฟหน้าเนี่ยจะมีไฟตัดหมอกด้านหน้าด้านท้ายไฟหน้าเป็นแบบออโต้ปรับความสว่างภายในหน้าจอได้ปรับระดับสูงต่ำของระดับไฟหน้าได้ฝาท้ายเป็นแบบไฟฟ้าครับแล้วก็ด้านบนขึ้นมาเนี่ยเป็นที่วางแก้วน้ำครับ ซ่อนเอาไว้ อันนี้วางแก้วขนาดใหญ่ได้เลย ช่องแอร์นะครับของตัว Everest นะครับเขาจะเป็นแบบรังผึ้งแล้วก็ตัดขอบด้วยสี piano black แล้วก็มีขอบสีเงินนะครับด้วยนะฮะแล้วก็ตัวนี้ถ้าเกิดเราหนาวเราสามารถปิดโดยการดันมาได้เลยนะครับดันมันเขาจะปิดสุดเลย มีปุ่ม push start แล้วพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยที่เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับปรับตั้งหน่วงตามความเร็วของรถยนต์รวมถึงโหมดการขับขี่ด้วยพวงมาลัยปรับได้สี่ระดับสูงต่ำเข้าออกครับ หลังคาเนี่ยจะเป็นแบบสีเทานะครับทำให้ภายในห้องโดยสารดูกว้างมากยิ่งขึ้นตัวนี้มีแอร์แบ็กนะครับเจ็ดจุดนะฮะ ไฟภายในนะครับห้องโดยสารจะเป็นไฟ แอล อี ดี ที่ให้ลำแสงสีขาวมีที่เก็บแว่นอยู่ข้างบนกระจกมองหลังเป็นแบบปรับลดแสงอัตโนมัติพร้อมช่องต่อ ยู เอส บี ด้านหลังของกระจกมองหลังฟิล์มที่ผมแถมให้นะครับรอบคัน แปดสิบ บานหน้า หกสิบ อันนี้เป็นฟิล์มเซรามิกนะครับแบบเกรดดีเลยครับตัวนี้ก็คือถ้าเกิดเราติด Easy Pass นะครับเราสามารถผ่านไปได้เลยเสา A และเสา B เนี่ยเขาจะมีตัวจุดนะครับเอาไว้ให้เราขึ้นรถนะครับสังเกตดูนะครับเสา A จะมีตัวจับเสา B ก็จะมีตัวจับนะครับรถมีความสูงที่สูงนะครับความสูงตัวนี้ก็สามารถลุยน้ำได้แล้วก็เราเปลี่ยนยาง อาร์ ที เนี่ยก็สามารถลุยออฟโรดได้ครับ ช่องเก็บของนะครับก็จะมีให้สองจุดนะครับก็คือมีด้านบนตรงนี้แล้วก็ด้านล่างแบบปกติเลยหน้าจอครับตัวนี้นะครับมาพร้อมกับ ระบบ Sync โฟร์ เอ แล้วก็ตัวนี้มีกล้องสามร้อยหกสิบองศามาให้ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ได้แบบไร้สาย รวมถึงสามารถเชื่อมต่อแอปพลิเคชัน Ford Pass ได้นะครับ แอปพลิเคชัน Ford Pass เนี่ยก็คือเราสามารถสั่งสตาร์ทรถเช็คพิกัดรถได้นะครับ แล้วก็นัดหมายศูนย์บริการได้ ดูน้ำมันว่าวิ่งได้เท่าไหร่หรือดูน้ำยา AdBlue ก็ได้ แอร์เป็นอิสระปรับแยกซ้ายขวาครับ ด้านล่างของตรงนี้นะฮะก็จะมีปุ่ม manual เอาไว้เปิดปิดแอร์ปรับพัดลม เปิดปิดวิทยุ แอร์เป็นแบบ Max แล้วก็มีแท่นชาร์จแบบ wireless charge ตามนิ้วที่ผมชี้นะครับ แล้วก็มีช่องต่อ ยู เอส บี Type C และ Type A เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบหก speed ครับ ที่หัวเกียร์สังเกตว่าจะมีปุ่มบวกลบ อันนี้ปรับตั้งหน่วงเกียร์ได้ เกียร์จาก หก เกียร์เนี่ยถ้าเราขึ้นทางชันเราสามารถลดมาเหลือ สอง เกียร์เหลือ สาม เกียร์ได้ตามลักษณะความชัน ส่วนตัวนี้มีโหมดการขับขี่มาให้นะครับ ทั้งหมด สี่ โหมด โหมดการขับขี่เนี่ยของ Everest เนี่ยเขาจะปรับจากตัวนี้เลยมี Auto Start Stop มาให้ มีในส่วนของป้องกันการลื่นไถลเบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับ พร้อมระบบ Auto Hold มาให้ครับ พวงมาลัยนะครับมาพร้อมกับปุ่ม Multi Function นะครับ ตรงนี้เป็น Adaptive Cruise Control ที่ผมแจ้งไปว่าเป็น Stop and Go แล้วนะครับ ตัวนี้ถึงจุดหยุดนิ่งเลย มี Lane Centering Lane Keeping รักษารถให้อยู่ในช่องทางและดึงกลับเมื่อรถออกนอกเลนนะครับ ตัวนี้เนี่ยถ้ารถออกนอกเลนเขาจะมีสัญญาณเตือนมาให้เราด้วยนะครับ แล้วก็เราก็สามารถตั้งได้ด้วย แล้วก็ตัวนี้นะครับ สามารถปรับเปลี่ยนนะครับคลื่นวิทยุหรือปรับเปลี่ยนอุณหภูมิแอร์ด้วยเสียงของเรานะครับ เป็นภาษาไทยก็ได้นะครับ ที่ปัดน้ำฝนเป็นแบบ auto ปุ่ม multifunction ทางด้านขวานะครับ ปรับในส่วนของพวกด้านหลังของพวงมาลัย หน้าจอด้านหลังพวงมาลัยเนี่ยเป็นหน้าจอขนาด แปด นิ้ว ตัวนี้นะครับมาปัดเป็นดิจิตอลนะครับที่มีขนาดใหญ่เลยนะครับ ใช้งานง่ายมากครับตัวนี้ กล้องอาจจะไม่ซูมนะฮะอาจจะไม่โฟกัสนะครับ ตัวนี้เห็นชัดมากนะครับ จริงๆแล้วเราสามารถตั้งได้นะครับต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของดู Adaptive ดูข้อมูลการขับ ดูน้ำมันในถัง ดูในเรื่องของน้ำยา AdBlue เนี่ยดูจากหน้าจอหรือดูจากมือถือก็ได้อีกด้วยเช่นเดียวกัน ด้านข้างครับ ตัวนี้เป็นแบบ soft ทั้งหมดเลย แล้วไฟกระจกไฟฟ้าเนี่ยเป็นแบบไฟฟ้าคู่หน้าครับ อ่ะตัวนี้ก็จะมีเตือนด้านข้างให้ด้วยนะครับ ตรงนี้สัญลักษณ์อยู่ตรงนี้ เราไปต่อกันนะครับ ให้ดูมุมกว้างของตัวรถนิดนึง ว่าการที่เราเอ่อ wrap สติกเกอร์แล้วเนี่ยนะครับ ที่หลังคาเนี่ยทำให้ตัวรถเนี่ยดูมีความเป็นสปอร์ตดูมีมิติมากยิ่งขึ้นครับ ส่วนทางด้านท้ายครับ คันนี้นะครับมาพร้อมกับไฟท้าย แอล อี ดี ที่เป็นไฟท้าย signature นะครับ จะได้ใน Everest Sport ขึ้นไปนะครับ ที่เป็นไฟท้ายแบบไฟ แอล อี ดี แบบนี้ และตัวนี้ผมติดตัวคาดท้ายที่เป็นไฟ แอล อี ดี ให้อีกด้วย ตัวคาดท้ายตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมซูมเข้าไปให้ดูใกล้ๆ ว่าตัวหนังสือเขาว่า Everest เนี่ยเขาจะมีไฟ แอล อี ดี แล้วเวลาที่เราแตะเบรกตัวหนังสือจะติดเป็นแสงสีแดง เวลาที่เราเกียร์ถอยหลัง ตัวหนังสือจะติดเป็นแสงสีขาว แล้วก็จะมีกล้องมองหลังมาให้ด้วย และตัวนี้เนี่ยนะครับก็จะเหมือนกับว่ามีตัวครอบไฟท้ายมาด้วยทำให้ไฟท้ายดูมีมิติมากยิ่งขึ้น ไฟเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ ฝาท้ายเป็นแบบไฟฟ้าครับ ตัวนี้ โช้คอัพเนี่ยมีขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็ตัวนี้กระจังหน้าเก่าผมคืน พรมที่ผมแถมให้นะครับ จะปูให้รอบคันเลยนะครับ แล้วก็เบาะเนี่ยสามารถพับได้แถวสามและแถวสองเป็นแบบเรียบไปเลยครับ มีเครดิตคำว่าสปอร์ตมาให้ และด้านท้ายนะครับก็คุมโทนด้วยเช่นเดียวกัน โดยการที่สเกิร์ต VICTOR เนี่ยจะเป็นสองสีนะครับ ก็คือสีขาวตัดด้วยสีดำ เซ็นเซอร์ด้านหลังมี สี่ จุด มีระบบนะครับ เตือนกันชนด้านหลังพร้อมระบบเบรกอัตโนมัติด้วยครับ ตัวนี้นะครับเซ็นเซอร์เนี่ยเขาจะอยู่ด้านล่างของสเกิร์ต เซ็นเซอร์ด้านหลังมี สี่ จุด ชุดสเกิร์ตจะครอบในส่วนของไฟตัดหมอกด้านหลังให้ ปลายท่อลูกค้าเลือกเป็นทรง infinity ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นแบบสีโครเมียม ลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าอยากได้สีโครเมียม สีดำเงาหรือสีดำด้านแจ้งกับผมได้เลยครับ ช่วงล่างเป็นแบบ one link นะครับคันนี้ ส่วนเรื่องสีของตัวชุดสเกิร์ตลูกค้าก็สามารถเลือกได้นะครับ ว่าอยากทำสีอะไรนะฮะ ระบบของ EVEREST มีค่อนข้างเยอะ หากสนใจนะครับ โทรมาสอบถามได้เลยนะครับ ออปชั่นตัวนี้นะครับ มาเทียบเท่ากับรุ่นท็อปเลย จึงทำให้รุ่นนี้ขายดีมาก ฝาถังน้ำมัน ผมติดชุดครอบฝาถังน้ำมันแบบสีดำเงาให้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เติม AdBlue ได้ด้วยนะครับ น้ำมันเนี่ยเติม บี ยี่สิบ ได้นะครับ ตามโลโก้ตัวนี้นะครับ ดังนั้นก็จะเติมน้ำมัน บี เจ็ด บี สิบ บี ยี่สิบ ได้หมดเลยครับ EVEREST นะครับตัวเริ่มต้นเนี่ยราคาเขาจะอยู่ที่ล้านสามจนถึงตัวท็อปสุดที่อยู่ที่สองล้านสองนะครับ ทำไมรุ่นนี้ถึงขายดี เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยราคาล้านห้าแต่ได้ออปชั่นเท่าเทียบเท่ากับตัวท็อปเลยนะครับ มีมาให้ครบ เซ็นเซอร์หน้า สี่ จุด เซ็นเซอร์หลัง สี่ จุด Adaptive Cruise Control ที่เป็น Stop and Go Electric Brake Booster Disc Brake สี่ ล้อนะครับ ฝาท้ายแบบไฟฟ้า มีมาให้ครบนะครับ และหากว่าลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหา Ford Everest ไว้เพื่อใช้งานอยู่หรือ Ford รุ่นใดก็ตาม โทรมาคุยมาติดต่อมาสอบถามกันได้เลยครับ ยินดีคำปรึกษา อยากแต่งแบบนี้หรือแต่งแบบไหนสามารถแจ้งกับผมได้เลยครับ แต่งให้ได้ทุกแบบตามที่ลูกค้าต้องการ อุปกรณ์ทุกชิ้นนะครับที่ผมติดตั้งให้ อันนี้ผมแถมให้ฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆ และอุปกรณ์ทุกชิ้นที่ผมติดตั้งให้นะครับ มีการแจ้งความคุ้มครอง ผ่านบริษัทประกันภัยให้หากบริษัทหากลูกค้านะครับเกิดเหตุนะครับ บริษัทประกันภัยรับผิดชอบให้นะครับ อันนี้ลูกค้าไม่ต้องห่วงวนใจแดงสิ้น หากชอบคลิปนี้ผมรบกวนช่วยกดไลค์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งเพื่อคอยติดตามกันด้วยนะครับ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไป วันนี้ผมขอรีวิวเข้าเพียงเท่านี้ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ